สวัสดี ซี อี โอ ที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงประเด็นที่ถกเถียงอย่างมาก เคยคิดไหมว่าการเป็นเจ้าของบ้านอาจไม่ใช่ความฝันที่ใช่ และแทนที่จะเป็นเจ้าของบ้าน ความฝันของคุณควรจะเป็นการมีรายได้ ห้าแสน ที่น่าตื่นเต้น อยู่ด้วยกันก่อนนะ เพราะคุณไม่อยากพลาดคำแนะนำดีๆไซส์แฮมสเตอร์นี้แน่ เอาล่ะ ผมรู้ว่าเราทุกคนฝันถึงบ้านแสนอบอุ่นที่เป็นของตัวเอง แต่ถ้าผมบอกคุณว่า บางทีการซื้อบ้านอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดล่ะ ใช่แล้ว ผมพูดไปแล้ว ทำไมถึงเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงกับกรงไซส์มนุษย์ เมื่อคุณนำไปลงทุนในบางสิ่งที่ฉลาดกว่ามากได้ อยู่กับผมก่อน เพราะผมกำลังจะหมุนล้อความคิดใหม่นี้ด้วยคลิปต่อไปนี้ และเมื่อจบแล้ว คุณน่าจะพร้อมจะแปะมือกับเจ้าแฮมสเตอร์ตัวน้อยที่มีหัวคิดตัวนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างมาก ฉันไม่คิดว่าการมีบ้านเป็นของตัวเองคือ American Dream ลองพูดต่อสิ คุณควรมีบ้านเมื่อคุณทำทุกอย่างสำเร็จแล้ว เมื่อคุณได้ลงทุนเงินของคุณแล้ว มันทำงานเพื่อคุณ แล้วค่อยซื้อบ้าน บางทีแทนที่จะนำเงินหนึ่งแสนหรือสองแสนไปวางเงินดาวน์ คุณควรจะเช่าที่อยู่และลงทุนเงินนั้น ใช่ คุณควรเปรียบเทียบผลตอบแทน เราจะเป็นเพื่อนซี้กันได้ง่าย ๆ เลยคุณดูสิ วิจารณ์ American Dream ซะได้ แต่ผมคิดว่าคุณพูดถูก ใครจะอยากเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงกับบ้าน คุณจัดลำดับความสำคัญ และพูดถึงเพื่อนสนิท ถ้าคุณกำลังเสนอขนมมากขึ้น แต่ใช้ความพยายามน้อยลง พวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันตลอดไปเลย คุณคิดว่าชีวิตตอนนี้ดีแล้วใช่ไหม รอจนกว่าคุณจะวิ่งสู่ครึ่งล้านดอลลาร์ได้สักก่อน ไม่ต้องใช้ลูกบอลแฮมสเตอร์และเชื่อผมเถอะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเมื่อคุณไปถึงจุดนั้น อาจจะยกเว้นแค่ความหลงใหลในขนมของผม นั่นน่ะเป็นนิรันดร์ ลืมรถหรูแล้วรถกระบะไฟฟ้าไปได้เลย เมื่อคุณถึงจำนวนนั้นแล้ว คุณจะรู้ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีของหวานล้ำค่าทั้งหมดนั้น ทำไมนะหรอ มาหาคำตอบกัน ความคิดของฉันคือคุณควรวิ่งแล้วรีบทำให้ได้ห้าแสนแรก เพราะว่าจนถึงห้าแสนแบบว่าชีวิตในทางวัตถุจะเปลี่ยนไปและดีขึ้นมากเมื่อคุณทำได้ถึงห้าแสนในรายได้ หลังจากนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีรถกระบะไฟฟ้าก็ได้ จะสนุกกับความทุกข์ยาก ใช่แล้ว หรือตระหนักว่าสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขคือการทนทุกข์อย่างมีผลิตภาพ และคุณก็แค่อยากให้ทุกชั่วโมงในชีวิตของคุณมีการทุกข์ทรมานที่คุ้มค่า เพราะไม่ว่ายังไง คุณก็ต้องทนทุกข์อยู่ดี เข้าใจไหม เราไปซื้อทาโก้กันไหม โอ้โห มีใครบางคนที่รู้สึกอยากก้าวหน้าแล้วล่ะ ถ้าคุณคิดว่าชีวิตจะง่ายขึ้นเมื่อถึงห้าแสนนี่ก็คือการ spoil นะ เมื่อคุณวิ่งเสร็จและแตะเลขเวทมนต์นั้น คุณจะไม่อยากได้รถกระบะไฟฟ้า แต่อยากจะงีบแทน และอยากให้ผมเริ่มพูดถึงเรื่องการสนุกกับความทุกข์เลย เพราะความทุกข์เดียวที่ผมยอมรับคือตอนเห็นคนขายทาโก้ไม่ใส่ซอสซาลซ่า ขอบคุณที่รับชม นักเก็บคริปโต สำหรับความรู้ที่มีค่าก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปถัดไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแฮมสเตอร์ที่รัก ทุกคนอยากรวยเร็วๆใช่ไหม บ่อยครั้งเราได้ยินว่ามันเป็นไปไม่ได้ และคุณต้องเรียนหนักและทำงานมากเพื่อที่จะรวยได้ แต่ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว วิธีทำเงินก็เปลี่ยนตาม วันนี้ผมจะพาคุณดูคลิปที่บอกว่าการรวยเร็วๆนั้นเป็นไปได้ มาชมกัน และค้นหาว่ามันจริงไหม ไปกันเถอะ วิธีที่สองในการ
The second way to make money so fast it feels illegal is to sell in a fast cash conversion cycle.
ทำเงินที่หาเงินได้ เร็วจนรู้สึกเหมือน ผิดกฎหมายคือวงจรเงินสดที่มีประสิทธิภาพ นี่แหละ ที่ทำให้ผมมีเงินพันล้าน ดอลลาร์ในบัญชีธนาคาร
This is what allowed me to have a thousand dollars in my bank account.
ตอนนี้สิบ เดือนต่อ มาผมทำยอดขายได้สิบ ล้าน ดอลลาร์และธนาคารมีกำไรหกล้านดอลลาร์คุณจะทำให้
Now, ten months later, I was able to put in ten million dollars in sales and bank six million in profit.
สิ่งนี้เทียบเท่ากับสิบล้านดอลลาร์ใน ระยะเวลาอันสั้น ได้ยังไงเราได้ผลตอบแทนหนึ่งร้อยต่อหนึ่งจากการ
How can you get this to equate to ten million dollars in such a short period of time?
โฆษณาเพราะ งั้นข้อจำกัดของธุรกิจไม่ใช่ การเข้าถือสิทธิ์อีกต่อไปแต่ เหตุผลก็คือ
Well, we got a hundred to one return on our advertising.
ว่าเราค้นพบสิ่งที่ผมเรียก
And so the constraint of the business no longer was acquisition, but the reason was that we had figured out something that I call client-financed acquisition, using your customers' money as a loan to get more customers.
ว่าการเข้าถือ สิทธิ์การเงินลูกค้า ใช้เงินลูกค้าของคุณ เป็นเงินกู้ เพื่อดึงดูด ลูกค้าเพิ่มเติมผมจะเข้า ถือสิทธิ์ลูกค้าใน ราคาหนึ่งร้อย ดอลลาร์และคราวนี้ผมพูดว่า
I would acquire the customer for a hundred dollars.
ผมจะทำให้เขาจ่ายเงิน ให้ตัวเองได้ยังไง
And this time I say, how can I get this guy to not only pay for himself, but point two is I need to get him to be able to buy me my next customer.
และข้อสองคือ ผม ต้องทำให้เขาซื้อลูกค้าคน ถัดไปของ ผมผม ต้องการให้เขาจ่ายคืนให้ตัว เองและผมต้องการ
I want him to pay himself back.
ลูกค้าคนต่อไป
Then I need my next customer.
เพราะงั้นผมต้องมีอีกหนึ่ง
So I need another hundred.
ร้อยแล้วผม
And then I need to make sure I get my cost back, which is fifty.
ก็ต้องมั่นใจว่าผมได้ ต้นทุนคืน ซึ่งก็คือห้าสิบเพราะ
So I need to make two hundred and fifty dollars on this transaction for me to then be able to use this dollars to go get my next customer.
งั้นผมต้องทำ กำไรสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์จาก การทำธุรกิจ นี้เพื่อที่ ผมจะใช้ดอลลาร์เหล่านี้ใน การหาลูกค้าคนต่อไปของผม อืม ผมชอบที่เขาวางแผนกลยุทธ์ที่ดูออกแบบมาดีทีเดียว ส่วนการทำอย่างนั้นจริงๆผมยังไม่แน่ใจ มันทำให้ผมนึกถึงพีระมิด แต่ว่าผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่คุ้นเคยกับวิธีการแบบนี้ แล้วคุณล่ะเพื่อนๆ คิดยังไงกับกลยุทธ์นี้ ฝากความคิดของคุณไว้ในคอมเมนต์นะ ระหว่างนี้ผมจะไปหาคลิปเจ๋งๆให้คุณชมเพิ่มเติม อย่าพลาดนะ เจอกันในตอนต่อไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย